เพื่อนๆ ยายแก้วก็เฮ็ดอันน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดแบบอันน้ำยาป่าพี่น้อง ใส่อันลูกชิ้น บ่มีลูกชิ้นปลา ข่อยก็เลยใส่ลูกชิ้นวัว <laughs> เลยใช้ลูกชิ้นวัวเลยจ้ะ ไม่มีลูกชิ้นปลา กินง่ายๆ กินแบบคนแบบทำกินตัวคนเดียวไหม มีใครกินได้หรอก ข่อยรสปากข่อยบ่ใส่ผงชูรส บ่ใส่นั่น ใส่แต่น้ำปลา ซิมกันเด้อพี่น้อง รสชาติพอดีแล้ว ปรุงเที่ยเดียวกะคะเนพอเลย จบ ปลาแดกก็บ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง บ่ใส่ดอกปลาแดก จริงๆ มันก็ต้องใส่ปลาแดกอะแหละ น้ำยาป่าเนาะ แต่ว่าบ่ใส่ดอกพี่น้อง กินแล้วมันก็ร้อนในแหม กลางคืนร้อนใน เมื่อวานข่อยกินน้ำ กินแกงปลาร้า แกงมะระข่อยใส่ปลาแดกไป นอนตัวฮ้อนเบิดคืน ข่อยก็เลยบ่กินแล้วเนี่ย แต่ปลาแดกอีกยี่ห้อหนึ่งบ่เป็นเด้ ยี่ห้อนี้คือเป็น ปลาแดกยี่ห้ออื่นบ่เป็นเด้พี่น้อง ยี่ห้อนี้ข่อยเป็น ก็จะหายี่ห้ออื่นมาดอก ยี่ห้อนี้เป็นตัวร้อนพี่น้องเอ๋ย พอแล้ว เดี๋ยวเฮาบ่เค็มเฮาก็มาใส่เอา เฮาก็มาปรุงรสชาติเอาพี่น้อง โขลกก็บ่ได้โขลกดอก อันนั้นก็ได้ ปลาทูบ่โขลกดอกพี่น้อง เอาให้มันเป็นอันนี้ คันบ่โขลก คันโขลกก็ยิ่งบ่เห็นตัวตน บ่เห็นตอนปลาทูเลย นี่ก็บ่เห็นตอนปลาทูแล้วเนี่ย มีแต่พริกอาญะ <laughs> พริกอันนั้น พริกสด ข่อยใส่พริกสดหลาย พริกสดเต็มอาญะเลย กินร้อนช้อนกลางพี่น้อง ให้มันร้อนๆ เฮาบ่ฮู้ว่าอีหยัง มันผ่านอีหยังมาแน่ ก็ยิ่งมันเป็นอันหยังล่ะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ตอนนี้มันมาระบาดใหม่แล้วพี่น้อง อันนี้ก็ผักแอมข่อยเด้อพี่น้องเนี่ย ข่อยยังบ่ทันได้ลวกเลยนะ อันหยังล่ะ ผักคะน้า ผักคะน้ายังไม่ลวกเลยพี่น้อง เดี๋ยวข่อยก็จะใส่ไปในหม้อนี่แหละวะ ยายแก้วใส่ไปในหม้อนี้เลยเด้อพี่น้อง <laughs> คือเป็นงนๆ หัวบุบๆ วาบๆ วะ กินข้าวสวยที่ไหนบุเนี่ย ข่อยเป็นเวียนหัวพี่น้อง มันเป็นวูบๆ วูบๆ แหม คืองนๆ เนี่ย อย่ามาล้มใส่อันหม้อน้ำยาขนมเส้นบ่ได้เด้ ใส่อันนี้เลย ขี้คร้านต้ม เออ เอานี่ละ หม้อนี่แหละ เดี๋ยวก็ไปตักกินคือเก่าเลยพี่น้อง ใส่แบบคะน้า ลวกกับไปน้ำหม้อ หม้ออันเส้นก็อันนี้เลย เฮาก็ไปตักออกเคี่ยวคือเก่าพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ ใส่ฟันเคี่ยวคือเก่า ต้ม ต้มให้มันเดือดเดือด ต้ม ต้มให้มันเดือดเดือด บัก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 แบกแบก เมนูน้ำยาป่า น้ำยาป่าลูกชิ้น อันนี้ก็เป็นกับแกล้มเครื่องเคียง มีถั่วงอกอยู่พี่น้อง แต่ว่าถั่วงอกมันหลายมื้อแล้ว ข่อยก็บ่ ท้องมันจะเสียเด้ คันเอามาลวกกินได้อยู่พี่น้อง เนี่ย ข่อยต้มไปในนี่แล้ว อันผักคะน้านะ มันเหลือมันจะเสียเด้ ต้มไปในเนี่ยว่าติ มันบ่เหลือดอกพี่น้อง มันบ่เหลือดอก กินได้ทุก กินได้ตลอดเวลาพี่น้อง จบๆ แจ๊บๆ ไปกันเด้อ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง